สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ช่องจินตนา Channel นะคะ วันนี้ค่ะวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชม ตอนเย็นของวันอาทิตย์ค่ะ ข้างหนองประจักษ์ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะของลุงส่ง ลาวพัฒนาลุงส่งคู่กันกับปู่โคราชนะคะ คุณผู้ชม ปู่โคราชให้มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ลงพร้อมกันเลยค่ะ ควบคู่กันค่ะ คุณผู้ชม ประกบคู่กัน จะได้เบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะ ลุงส่งแล้วก็ปู่โคราชค่ะ แล้วคลิปต่อไปค่ะ คุณผู้ชม ก็จะเป็นปู่ 07 นะคะ ปู่ 07 ยายนางตำลาวค่ะ คุณผู้ชม ไปนำกันค่ะ มื้อนี้นะคะ ลาวพัฒนา ครบสูตรค่ะ คุณผู้ชม ติดตามเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ โอ้ย น่าเสียดายเนาะค่ะ คุณผู้ชม เสียดายที่ว่าทะเบียนรถค่ะ ทะเบียนรถจินตนาค่ะ มาออกอีหลีเนาะค่ะ คุณผู้ชม เห็นแต่ที่อื่นนะคะ ว่าแนวทางทางงูขึ้นรถจั่งซี้นะคะ เป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหมคะ ก็มาอีหลีเนาะ โอ้ บ่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชม แต่ก็เป็นไปแล้วเนาะ ค่ะ ออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชม คนก็วิ่งออกกำลังกายกัน ณ เวลานี้ค่ะ แต่น่าจะลงแนวทางให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศดีค่ะคุณผู้ชม เย็นเย็นค่ะ เย็นมากๆ เลย ลมธรรมชาติ
ไม่บอกพี่ ให้พี่สั่งให้ด้วย
มานวดค่ะคุณผู้ชม นวดเสร็จแล้วเหมือนคนนอนตื่นใหม่เลยค่ะ พอนวดเสร็จแล้วปานนอนตื่นใหม่ ปกติก็มาย่างออกกำลังกายค่ะ มื้อนี้บ่ได้ออกอะค่ะคุณผู้ชม คือฝนจะตกค่ะ อากาศอบอ้าวนิดนึง แล้วก็พอตอนแลงมา โอ้ย บรรยากาศดีคักค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าฝนตกทางนู้น ทางกุมภวาปีไหม ฝนตกค่ะ มืดๆ นิดนึงค่ะ บรรยากาศค่ะคุณผู้ชม เป็นอีกา ไม่ใส่ชูชีพเลย สามารถทรงตัวได้ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ ขณะคลื่นลม เบิ่งบรรยากาศไปค่ะคุณผู้ชม จั่งค่อยเบิ่งแนวทางเนาะ เสียงเบาไปบ่ค่ะคุณผู้ชม อาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนหลาย เอาบรรยากาศไปด้วยค่ะ บรรยากาศตอนเย็น บ่คืออยู่หนองบัวลำภูค่ะคุณผู้ชม หนองบัวลำภู เขาจะไปทุกทางเลย การเดินนะคะ สวนทางกัน อันนี้ไปทางเดียวกันเบิดเลยค่ะ มีจักรยานปั่นพร้อมค่ะคุณผู้ชม เช่าจักรยานปั่นเพื่อสุขภาพค่ะ กับบรรยากาศสุขภาพดีแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ออกกำลังกายทุกวันต้านหวัดได้ค่ะคุณผู้ชม บ่เป็นผู้ที่เป็นโรคปอดจั่งซี้เนาะ ดีเด้ค่ะคุณผู้ชม ได้บรรยากาศดีๆ แล้วก็ออกกำลังกายไปนำเนาะ แต่ว่าช่วงนี้จินตนาบ่ค่อยได้มาค่ะคุณผู้ชม ด้วยเศรษฐกิจด้วยค่ะ เที่ยวมาบ่อยๆ ก็มีค่าใช้จ่าย พอมานานๆ มาทีค่ะ เป็นตามันแหมค่ะคุณผู้ชม การออกกำลังกายมีคนออกหลายๆ แบบเนี้ย มันมันเด้ค่ะ เฮ็ดให้เราแบบกระตุ้นความรู้สึกของเราให้อยากออกจั่งซี้แหมค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะ ลุงส่งแล้วก็ปู่โคราชค่ะ แนวทางวันลาวพัฒนาของวันที่ 3 มีนาคม 2568 ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของลุงส่งวันที่ 3 มีนาคม 2568 เป็นวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ลุงส่งให้วิ่ง 4 และ 1 ค่ะ 4 และ 1 บนล่าง เน้นไปที่ 4 ค่ะ จับคู่สองตัว จับคู่สองตัว มีด้วยกันหกหางนะคะ หกคู่ 46 47 48 ค่ะ 46 47 48 ไปกลับด้วยนะคะ แล้วก็ 15 61 71 ค่ะ ทั้งหมดหกหาง เน้นสี่หางด้วยกัน มี 71 46 47 48 เป็นตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชม เน้นหลักสี่ค่ะ ค่ะ แนวทางของลุงส่งให้มาสามตัว สามตัวก็มีด้วยกันสามหางเหมือนกันค่ะ 647 347 แล้วก็ 648 นะคะ ก็คือสามตัวนะ เพิ่นเอาหลักร้อยเป็น 6 แล้วก็ 3 6 ก็ 3 มาจับใส่หลัก 10 หลักหน่วยตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นบ่เน้น 1 เนาะ แต่ว่า 1 ก็ไม่แน่ก็อาจจะมาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม อาจจะมาบนล่างก็ได้เนาะ แนวทางของลุงส่ง ปีนี้ยังไม่แตกสามตัวเลย งวดนี้แตกนะคะ สามตัวค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ลุงส่งที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูค่ะ เอาไปต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนานำ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะเนาะ บ่ทิ้งกันนะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะคุณผู้ชม จนกว่ามันจะสมหวัง จนกว่าอะไรๆ จะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็อดทนไปก่อนค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชนะคะ ปู่โคราชวิ่ง 9 และ 0 บนล่างค่ะ เน้น 0 ค่ะ เป็นตัวเน้น ไม่รู้บนและล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเน้น 0 ค่ะ กันไว้ค่ะคุณผู้ชม มีบนมีล่างเนาะ ไปเหนือแล้วก็ต้องไปใต้ด้วย ไปเที่ยวลาวให้ม่วน ไปมื้อเดียวไปกลับนำค่ะคุณผู้ชม 80 90 00 81 91 01 แล้วก็ <coughs> 82 92 02 ค่ะ อันนี้แนวทางของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 39 ตรงๆ ค่ะ แล้วก็ 2 เป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม 2 เพิ่นจับคู่ให้เกินไปนะคะเนาะ เลยไปหน่อยนึงค่ะคุณผู้ชม ผลออก 24 แต่ 2 ก็มาอยู่ค่ะ ก็ 1 กับ 2 เข้าไปที่ 2 แล้วก็ 39 เข้าบนค่ะคุณผู้ชม อันนี้แนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับวันจันทร์นี้นะคะ จินตนาขอบพระคุณปู่โคราชนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะปู่ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็ยังกดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยนะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็แบ่งปันน้ำใจแชร์ให้ผู้อื่นได้เห็นนำเนาะคะ แนวทางมันไม่มีใครรู้มันจะเข้าจะหลุดค่ะ แชร์ออกไปค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขในการดู แล้วก็เพลิดเพลินในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ